สวัสดีค่ะ วันเสาร์เล่าเรื่องค่ะ อี พี นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมนะคะ ใครที่เป็นคนไข้โรคไตหรือว่าใครที่กลัวการเป็นโรคไตหรือว่าใครที่อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับแร่ธาตุที่ชื่อว่าโซเดียม คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ ค่ะ เรื่องของโซเดียมนะคะ ก็เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ร่างกายของคนเราทุกๆคนมีความต้องการใช้ เอาไปใช้ประโยชน์ในระบบของการทำงานของหัวใจนะคะ มีวัฏจักรที่เราเรียกว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มนะคะ เป็นการทำงานของระบบกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ แล้วก็ระบบการทำงานของเซลล์ประสาทต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้โซเดียมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการรักษาสมดุลน้ำในร่างกาย ถามว่าโซเดียมมีความสำคัญไหม มีความสำคัญ แต่ร่างกายต้องการไม่ได้เยอะนะคะ ปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันอยู่ที่ สองพัน มิลลิกรัม เท่า เท่าไหร่คือ สองพัน มิลลิกรัม ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ โซเดียมหรือเกลือแกงนะคะ อยู่ที่ เอ่อ ปริมาณเกลือแกงก็ ไม่ควรที่จะเกิน หนึ่ง ช้อนชา หรือว่าถ้าเป็นน้ำปลาก็ สาม ช้อนชา หรือว่าถ้าเป็นในรูปของซีอิ๊วก็ประมาณ หก ช้อนชา อ่า ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่า โซเดียมอยู่ในอาหารที่ให้รสชาติเค็มนะคะ หรือว่าเราพูดกันง่ายๆว่าโซเดียมกับเกลือแกงเนี่ยก็คือตัวแทนของกันและกันเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อลดความเค็มลงไปได้นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเรารักษาปริมาณนะคะ สมดุลเกลือแร่ในร่างกายได้ดีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ารับประทานเกินมีผลกับการทำงานของไตจริงไหม คนกินเค็มเป็นโรคไตจริงไหม ตอบได้เลยนะคะว่าจริง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ควรรับประทานเค็มมากจนเกินไป อาหารโดยปกติก็มีโซเดียมเยอะอยู่แล้วนะคะ เอาง่ายๆว่า อ่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่าถ้าเป็นเกลือแกงนี่คือ หนึ่ง ช้อนชา ถ้าเป็น น้ำปลาอยู่ที่ สาม ช้อนชา ถ้าเป็นซีอิ๊วขาวอยู่ที่ หก ช้อนชานะคะ อันนี้คือปริมาณที่ร่างกายรับได้ต่อวัน แล้วถ้าเป็นข้าวล่ะ อาหารธรรมชาติก็มีโซเดียมนะคะ ถ้าเป็นข้าวก็อยู่ที่ถ้า หนึ่ง ทัพพีก็จะมี ยี่สิบ มิลลิกรัม ถ้าเป็นขนมปังนะคะ ก็หนึ่งแผ่นเนี่ยก็มีโซเดียมแล้ว หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณเอาเองนะคะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าภายใน หนึ่ง วันหรือ สาม มื้อของเราเนี่ยเรารับประทานอะไรได้บ้างเพื่อที่จะไม่ได้รับโซเดียมเกินนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ให้เราอ่านฉลากโภชนาการที่อยู่ด้านหลังนะคะ อย่างเช่นวันนี้เสาก็ดูที่หลังซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็มียี่ห้อหนึ่งมีโซเดียม หนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วก็ส่วนของเป็นยี่ห้อต่างประเทศเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีแบบของญี่ปุ่นเกาหลีเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ ก็ไปดูโซเดียมเขาก็เยอะเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัม หรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม อันนี้ก็แปลว่านานๆทีนะคะ เรารับประทานทีก็ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่ารับประทานทุกวันหรือวันหนึ่งหลายๆซอง แบบนี้ก็จะทำให้เราได้รับโซเดียมมากจนเกินความจำเป็นนะคะ อีกอาหารอีกประเภทหนึ่งก็คืออาหารแบบขนมอุตสาหกรรมนะคะ ขนมกรุบกรอบเอ่อเวลาที่ลูกหลานหรือว่าเด็กๆชอบทาน อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องดูแลด้วยนะคะ ไม่ให้เขารับประทานมากจนเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้รับโซเดียมที่มากจนเกินไป แล้วก็ถ้าในอาหารแบบปกติล่ะนะคะ ถ้าเป็น อาหารไทยนะคะ เอาว่าเอาว่าถ้าเป็นไข่ไก่หนึ่งฟองอะถ้าแค่ไข่ไก่หนึ่งฟองเนี่ยก็มีโซเดียมแล้วนะคะ ประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมอยู่แล้ว แล้วแต่ไซส์ของไข่นะคะ แล้วแต่ไข่เป็ดไข่ไก่ ถ้าไซส์เล็กก็ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ เพราะนั้นในอาหารธรรมชาติเนี่ยก็มีอยู่แล้ว ถ้าข้าวมันไก่ก็มีโซเดียมประมาณ รวมน้ำซุป รวมน้ำจิ้มก็จะประมาณ แปดร้อย มิลลิกรัม ผัดไทยหนึ่งจาน เอาว่ามีโซเดียมแล้วนะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเติมอีกนะคะ สมมุติว่าใครที่ ชอบแบบคลุกเอาน้ำปลาพริกน้ำปลาไปเติมในอาหารอีกนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับโซเดียมที่เยอะเกินไป การที่เราได้รับโซเดียมเยอะเกินไปเนี่ยทำให้เราทานอาหารได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ลดความอ้วนนะคะ บอกเลยว่าอย่ากินนะคะ อย่ากินน้ำปลา อย่ากินโซเดียมเยอะ ไม่งั้นมันจะทำให้เราอยากอยากข้าวอ่ะ มันทำให้เราแบบกินอาหารได้อร่อยอร่อยแล้วก็กินเยอะขึ้นนะคะ เหมือนถ้าคนอีสานนี่ก็คือนัวนะคะ ถ้าเกิดว่าลดนัวเมื่อไหร่นี้ก็คือกินได้เยอะนะคะ ทำให้เราเป็นโรคอ้วนเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพราะนั้นถ้าใครอยากลดน้ำหนักนะคะ ให้กินจืดๆไว้นะคะ อย่าไปกินเค็มๆหรืออย่ากินอาหารรสจัดนะคะ เพราะมันจะกระตุ้นความอยากอาหารของเราอ่าอันนี้ก็อีกประโยชน์อีกแง่นึงนะคะ ในในแง่ของการ control หรือควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็คือให้ลดโซเดียมลง อ่าแน่แน่นอนนะคะว่าการการที่เราลดโซเดียมลงเราก็ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไตแล้วก็โรคหัวใจลงมาด้วยนะคะ เพราะนั้นการรับประทานโซเดียมนะคะ รับประทานได้ร่างกายจำเป็นต้องการ แต่ว่ารับประทานยังไงให้พอเหมาะ รับประทานยังไงไม่ให้เกินนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้อง เอ่อ เรียกว่าอะไรอะคำนวณด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้เนาะว่าเราวันๆเรารับประทานอะไรต้องเป็นเราที่รู้ด้วยตัวเราเองนะคะ วิธีการหลีกเลี่ยงโซเดียมนะคะทำได้ง่ายๆเลยก็อย่างเช่น หนึ่ง รับประทานอาหารที่ตัวเองทำเองนะคะ เราก็จะรู้ว่าเราปรุงอะไรนะคะ เราใส่อะไรลงไปบ้าง เรารู้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือลด ลดการรับประทานอาหารแบบจังฟู้ดอะค่ะ อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ อาหารแช่แข็ง พวกนี้จะใส่พวกสารกันบูดนะคะ ก็มีโซเดียมด้วยนะคะ แล้วก็อาหารพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าของที่เป็นสำเร็จรูปต่างๆนะคะ ก็จะมีโซเดียมเป็นส่วนผสมค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง รับประทานผลไม้ค่ะ รับประทานผักนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือดื่มน้ำให้ถึง สอง ลิตรต่อวันนะคะ ตามน้ำหนักตัว ถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆก็ สาม ลิตรไปเลยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการ balance นะคะ ลดโซเดียมที่อยู่ในร่างกายของเราไม่ให้เกิดภาวะที่เป็นพิษหรือว่าเกินความต้องการของร่างกายได้ค่ะ อันนี้เป็น ก็เป็นความรู้สาระดีๆนะคะ ที่วันเสาร์เล่าเรื่องนำมาฝากกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย